ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ พระแท้พิสูจน์ได้ พระแท้สายวิทยาศาสตร์ พระแท้เซอร์ ประเมินราคาด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อหาวันนะหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งองค์เนื้อหาวันนะหนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ นะครับ นะฮะ เนื้อก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ เราช่วยกันดูนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาฝนกันนะฮะ ซึ่งเราจะทดสอบประเมินราคา นะครับ แล้วก็แยกประเภทของเนื้อนะฮะ ถ้าเป็นพวก โอ้โห เนื้อดีมากเลยนะ องค์นี้นี่ นะฮะ เนื้อเนี่ยสัมผัสนี่จะรู้ทันทีเลยนะครับ ผมเกือบไปเนี่ย ถ้ากดแรงเนี่ยนะฮะ ถ้ากดแรงหักเลยนะเนี่ย พอดีนะว่า อืม นะฮะ องค์นี้นี่ถ้าเจาะนี่ หลักล้านเลยนะครับ นะครับ เราดูอันนี้ถ้าดูไว้นะ นี่นะ สมเด็จหลักล้าน นะฮะ นะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยฝนครั้งแรกนะ ฝนบากครั้งแรกเนี่ย ผมประเมินราคาไว้ที่หลักพัน ถึงหลักหมื่นกลางๆนะครับ นะฮะ ทำไมหลายท่านถามว่า เอ๊ะ ทำไม ไม่ประเมินราคาไปเลยล่ะ นะฮะ คือ เราทำ คือถ้าทำเนี่ยนะครับ เรื่องของการ ฝนแต่ละครั้งเนี่ย พระมีราคานะครับ พระมีราคาเราอยากให้ ให้ ให้ ให้มูลค่าของพระเนี่ย นะครับ คงที่แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มนะครับ ถ้าท่านอยากจะฝนนะฮะ ท่านก็ต้องตกลงราคาว่า ถ้าฝนออกมาแล้วเนี่ยนะฮะ ผ่านนะฮะ ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ ไม่มีสารประกอบของผสมเนี่ย ท่านต้องซื้อขายกันนะ เขาทำไว้นะครับ เพื่อให้ท่านเนี่ย นะฮะ ได้ มีช่องทางนะฮะ คือไม่ใช่ซื้อลมๆเหมือนแต่ก่อนนะ ซื้อแล้วก็เอามาคืน ซื้อแล้วก็ อ่าฮะ ซึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าซื้อลมนะฮะ ซื้อลมได้ลมนะฮะ แต่ต่อไปนี้มันจะไม่มีแล้วนะ มันจะมีเรื่องของ อ่า มาตรฐานเกณฑ์ มีเกณฑ์ขึ้นมาวัด โดยใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ขมิ้น นะครับ ท่านดูนะฮะ นะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นะขมิ้นเนี่ยเมื่อเจอแสงเนี่ย ขมิ้นแท้ ขมิ้นสด เมื่อเจอแสงมันจะเป็นเขียวๆ เห็นไหมฮะ นะฮะ แต่ถ้าเป็นพวก เอ่อ เอ่อ สีฝุ่นนะฮะ สีฝุ่นมันจะไม่ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ เนี่ย จะเป็นแบบนี้ นะฮะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ สี นะฮะ ขมิ้นสดนะฮะ นะ ขมิ้นสดใหม่เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะ จะมีเขียว นะครับ แล้วก็ คือเขาเปิดช่องนะครับถ้า นะฮะถ้าจะมาฝนเล่นๆไม่ได้นะเฮ้ยขอดูหน่อยสิฝนให้ดูหน่อยสิไม่ได้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นการขอดูหรือว่าการเช่าซื้อขายเนี่ยถ้า นะฮะไม่เอาคุณต้องจ่ายค่าเนื้องานนะฮะ นี่จะเป็นเนี่ยถ้าคุณไปให้เขาฝนแล้วคุณไม่เอาเนี่ยคุณต้องจ่ายค่าเนื้องานเขานะไม่งั้นคุณแจ้งความได้เลยนะครับ นะฮะ เพราะของดีมีราคาไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้นะฮะท่านดูนะครับวงการพระเครื่องไม่ได้ ล่องจุนเหมือนเมื่อก่อนนะครับใครบอกว่าเล่นพระสมเด็จเสร็จทุกรายเดี๋ยวท่านดูเอาไว้นะครับตอนนี้เนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับกล่องพัสดุนี่ส่งมาทุกวัน นะครับใครไม่เล่นไม่ต้องไปสนใจหรอกครับนะฮะ คลิปที่ออกไปเนี่ย มันไม่ใช่ใบเซอร์อย่างเดียวมันเป็น สื่อที่ทำให้โลกรู้โลกเห็นนะครับให้ทั่วโลกรู้ทั่วโลกเห็นนะครับว่าเขาเล่นซื้อขายวัตถุมงคลกันแบบไหน นะครับนะฮะ นะฮะมันกระจายไปทั่วโลกแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะฮะ องค์นี้สวยจริงๆนะครับอันนี้ของเดี๋ยวลืมบอกนะของเจ้าเดิมนะครับคุณ พีระนาถนะฮะ อุตสาหะโยธินนะครับ คุณพีระนาถ อุตสาหะโยธินนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็คือศูนย์ เก้า ห้า นะฮะศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด หก เก้า เจ็ด ห้านะครับนี่อีกหนึ่งองค์นะครับของท่านที่ส่งมานะครับตรวจยากมากนะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับองค์นี้เป็นพระอนาคตเลยนะครับเรียกว่าเนื้อสวย นะฮะ นะครับ ของคุณ พีระนาถนะครับอุตสาหะโยธินนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้เนี่ยพอมีอย่างเงี้ยถ้าไม่ต้องพกใบประกาศนียบัตรถ้าไม่ต้องพก ใบเซอร์เหมือนเมื่อก่อนนะฮะท่านมีโทรศัพท์เครื่องเดียวท่านเปิดใน YouTube นะฮะทั้งหมดเนี่ยจะลงคลิปไปใน YouTube นะครับจะลงคลิปไปใน YouTube นะครับหรือท่านจะอัดคลิปไว้เองก็ได้นะครับแต่ให้รู้ว่ามาที่รวมศิลป์พระสมเด็จอันนี้จะผ่านไม่ได้ง่ายๆนะครับเราจะต้องละเอียดมาก นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ